แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าถามก่อนเลยป๊อปปี้รู้จักชื่อเหล่านี้ไหมทับทิมจันทร์
แซ่บพาซ่า รู้จักแต่ทับทิมกรอบ
เขียวตำลึง
อ๋อรู้จักแต่ตำลึงที่ขึ้นตามรั้วบ้าน
กำปั่นขาว
อุ้ยรู้จักแต่กำปั่นเงินกำปั่นทอง
โอ้ยไม่รู้จักเลยสักอย่างที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นชื่อสายพันธุ์ทุเรียนแต่ว่าเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณจ้า
โอ้แล้วเป็น1ปีมีทานครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้เนี่ยมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอและเสิร์ฟแบบพร้อมทานแกะเปลือกแกะเม็ดหมดแล้วเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงไปพบคุณแพมก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านนี้นะคะแน่นอนค่ะเรายังแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมและของรางวัลในวันนี้นะคะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮม 2 in 1 ไปเลยค่ะต้องเปิดให้ดูนี่ตรงนี้เป็นเตาย่างพอยกขึ้นมาปุ๊บนี่ค่ะสามารถทำกับข้าวได้เป็นเตานะคะใช้กระทะไฟฟ้าทำได้เลยโอ้โหดีมากเลยใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้จากสมาร์ทโฮมนะคะสามารถส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ใครที่ชอบกินทุเรียนห้ามพลาดไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณกิฟต์กนกวรรณค่ะเจ้าของร้านพอดีจันทร์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณกิฟต์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ะ
ถามก่อนเลยว่าทุเรียนร้านพอดีจันเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงครับ
ะ ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของเราก็คือนำทุเรียนเบญจพรรณสายพันธุ์โบราณเนี่ยแหละค่ะมาแกะเปลือกพร้อมทานส่งถึงมือคุณได้ทั่วประเทศเลยเพราะว่าเรามีขนส่งห้องเย็นด้วยเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างข้างหน้าเลยนะคะ
อ๋อ
เป็นสายพันธุ์โบราณที่หาทานยาก
ใช่ค่ะ ใช
เพราะแต่ละชื่อที่พูดมาเมื่อกี้ค่ะที่ถามป๊อปปี้ไปอะเอาจริงๆฝนเองก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกัน
่
ผมนี่โบเลยไม่รู้เรื่องเลยคราวนี้
ใช่ไหมคะ ใช่เพราะเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณคือต้องบอกว่าสมัยเนี้ยคนจะไปนิยมปลูกพันธุ์พวกหมอนทองกันซะเยอะ
เนาะ
ใช
แล้วก็เป็นทุเรียนเศรษฐกิจซึ่งจะมีเยอะขึ้นทำให้ทุเรียนพันธุ์โบราณเนี่ยค่อนข้างที่เรียกว่าถูกโค่นไป
่ ครับ หายาก
ค่ะ
เพื่อที่จะปลูกหมอนทองทำให้หายากขึ้นไปเรื่อยๆทั้งที่รสชาติของเขาเนี่ยมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ
อ๋อ อ๋อแน่นอนว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วทีนี้อยากรู้จักหน่อยวันนี้เอาอะไรมาบ้างคะคุณกิฟต์
ครับ
วันนี้นะคะนำสายพันธุ์นะคะก็จะมีดาวกระจายค่ะด้านนี้เป็นกบสุวรรณนะคะ
เดี๋ยวขอดูทีละอันเลยได้ไหม
ครับ
ทีละอันเลยได้เลยค่ะ
คะ ดาวกระจาย
เริ่ม
ดาว
นี่เขาเป็นไง
จากดาวกระจายก่อนเลย
กระจายดาวกระจายนี่คือกลิ่นฟุ้งกระจาย
อืม
เนื้อจะหวานแหลมเลยหวานโดดขึ้นไปมีความมันแล้วก็มีเส้นใยเยอะ
หวานแหลม อันนี้คือถ้าเทียบกับหมอนทองที่เราทานกันเป็นประจำ
ถ้าเทียบกับหมอนทอง หวานแหลมกว่าหมอนทองเยอะมาก
จะหวานมากกว่า
ใช่แล้วก็มีกลิ่นที่ฟุ้งกว่า
กลิ่นฟุ้งกระจายกว่า
ก็เลยดาวกระจายนั่นแหละค่ะ
แล้วว่ามีเห็นมีความเป็นไฟเบอร์ด้วย
ใช่เพราะเส้นใยเยอะค่ะตัวนี้
อ๋อ
อา
เออบางคนทานทุเรียนอาจจะรู้สึกว่าทานไปแล้วมันแบบเหมือนแบบลื่นไปเลยเป็นเนื้อเนียนๆไปเลยแต่อันนี้
นะ
อา
จะมี texture
มีเส้นใยนิดหนึ่ง texture ใช่แล้วค่ะ
แต่อีกนิดนึงนะครับสังเกตที่สีจะมีความเข้มกว่า
ใช่สีสดกว่าค่ะ
นะอันนี้เป็น
เนาะเป็นเหลืองเข้มเลย
นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะหายากในยุคปัจจุบันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่หายากจริงในยุคปัจจุบัน
อ่ะ ถัดมาที่สายพันธุ์ต่อไปครับกบสุวรรณ
เป็นกบสุวรรณค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็น เนื้อแห้งเนื้อ
เนื้อจะแห้ง
อืม
แห้งใช่ค่ะแล้วก็มีความหวานมัน
เหรอฮะ หวานมัน
ถ้าเทียบกับหมอนทองคือเส้นใยจะมีเส้นใยเยอะกว่านิดหนึ่งแต่ว่าเนื้อจะแห้งมาก
อ
คือเรียกว่าไม่ติ
และ
ืม
ดมือไม่เลอะมือเลย
อา
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะกว่าจะแกะเนื้อได้1กิโลเนี่ยยากมากเพราะว่ากบสุวรรณเนี่ยสมมุติว่าลูกหนึ่ง3โลกว่าๆเนี่ยจะได้เนื้อแค่7ขีดเอง
ครับ โอ้แสดงว่าเนื้อจะน้อย
เนื้อเขาเบาไม่ใช่เนื้อน้อยเนื้อเขาจะเบาเพราะความแห้งใช่ค่ะ
เนื้อจะมีเท่านั้นแหละเนาะ งั้นเอางี้ให้พี่ฝนลองทานหน่อยดีกว่า
ได้เดี๋ยวเสียสละเป็นผู้ชิม
ได้ลองทานดู
ว้ายตาย
เอง
นี
แล้วใช้คำว่า
ทุเรียน
่
เสียสละโอ้โห เรียกว่าคุณผู้ชมต้องอิจฉาดีกว่าคำนี้นะฮะดูสิฮะ
นี่ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือสายพันธุ์กบสุวรรณนะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ดูสิดูสิ
จริง อันเนี้ยเหมือนที่คุณกิฟต์บอก คือมันจะมีความแบบรู้สึกได้ถึงความเป็นเส้นใยมากกว่าเหมือนอารมณ์เราทานผลไม้ที่มันแบบมันมีกากใยอะแต่ว่า
อา ใช่ ใช่
มันแห้งๆมันไม่ได้แบบ
อา
อ๋อ
มีความเละๆฉ่ำๆเหมือนแบบทุเรียนที่เราคุ้นเคยนะ อันนี้มันจะแบบ
ครับ
แห้งๆแต่ว่าหอม
ถ้าเทียบกับหมอนทองนะพี่ฝนกลิ่นความหวานเขาแรงกว่าไหม
ใช่
พี่ว่าอันเนี้ยจะกลิ่นไม่ได้แรงขนาดนั้น คนที่ไม่ทานทุเรียนทานอันเนี้ยได้เพราะมันจะแบบ
เฮ้ยเหรอ
อืม
ว่าทานง่ายไม่เละไม่แบบแกะแล้วไม่เหนียวมือแน่นอน
ใช่ค่ะเนื้อจะแห้งด้วย
อันนี้น่าสนใจนะตัวกบสุวรรณ
เหมาะกับคนชอบทานทุเรียนเนื้อแห้งด้วยนะคะ
อาเนื้อแห้ง
ใช
นะครับถัดมาข้างๆครับ
่ อาพูใหญ่ๆแบบนี้เขียวตำลึงค่ะ
เขียวตำลึงใช่ไหมฮะอันนี้ โอ้โห
ลูกเนี่ยลูกใหญ่มาก
ทำไมลูกใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ลูก4โลกว่าเลยเป็นทุเรียนโบราณที่ให้เนื้อเยอะ แล้วก็เป็นครีมตัวเนี้ยเนี่ยเส้นใยจะน้อยก็คือจะเป็นเนื้อ creamy แบบคนชอบทานเนื้อครีมนี่คือจะชอบเลย
อ๋อ อ
โอ้
นั่นแหละค่ะ
ื
ย
ม
แล้วก็กลิ่นไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับหมอนทองแล้วกลิ่นเนี่ยคือ
ค่ะ
จะเบากว่า
กลิ่นแบบกลิ่นมันจะเบาๆกว่าแต่ว่าเนื้อครีมกว่า
ทำไม ทำไมชื่อเขียวตำลึงคะ
เพราะว่าเปลือกเขาเนี่ยจะมีกลิ่นเหมือนตำลึง
อ๋อ
กลิ่นเขาจะมีกลิ่นเขียวแต่ให้ดมที่เปลือกได้เลยเปลือกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็จะแบบมันเหมือนกลิ่นตำลึงอะคือถ้าคนชอบทานตำลึงอะเปลือกเขาจะเป็นกลิ่นประมาณนั้น
อืม อ๋อแสดง
นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ว่าโบราณเขาตั้งชื่อมาเขามีเหตุผลทุกอย่างเลยนะ
ใช่เขามีเหตุผลจริงๆใช
คือผมเป็นคนชอบทานตำลึงมากงั้นผมทานแค่เปลือกได้ไหมฮะ
่ อาเอาเลยค่ะเดี๋ยวพี่
เอาเลย <laughs> อยากเล่นครับคุณกิฟครับผมล้อเล่นฮะ
ขอไม่ได้
แล้วอยากให้ดูสีเห็นไหมคะเหลืองมันจะเหลืองเหลือบเขียวนะ
ค่ะ อา
มันจะนวลๆเหลือบๆเขียวๆอา
เนาะสีก็จะเป็นแบบนวลๆอ่อน
สีเขาจะแบบนวลๆใช่ค่ะ
แต่สังเกตนะว่า ภูหนึ่งใหญ่มาก
ๆใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มาก
นะใหญ่มากจริงๆนะน่าสนใจมากๆถ้ามีโอกาสต้องลองทานเหมือนกันสายพันธุ์หายากถัดมา
น่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นทับทิมจันทร์ค่ะ
ข้างๆครับ
อืม
ชื่อแปลก
มันเป็นยังไงเอกลักษณ์ของตัวทับทิมจันทร์
เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือจะมีความหวานมันแล้วก็เนื้อจะครีมๆอารมณ์เหมือนเขียวตำลึงแต่ว่าจะให้ความหวานกับกลิ่นที่แรงกว่า
อืม อ๋อมีกลิ่น
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่แล้วสีเขาก็จะเป็นสีออกเหลืองแบบนี้เหลืองอร่าม
ชัดเจน อา เหลืองเหลืองเข้มมากกว่าตัวเขียวตำลึง
แบบนี้ใช่ ตัวเขียวตำลึงใช่ค่ะ
การที่เขาชื่อทับทิมจันทร์นี่จริงๆเขามีความหมายเริ่มต้นด้วยใช่ไหมฮะ
มีความหมายจริงๆก็คือเป็นพันธุ์ทับทิมแต่ว่ามาปลูกในพื้นที่จันทบุรีในจุดที่มีพลอยทับทิมข้างล่าง
อืม
อ
แล้วก็ทาง
อ๋อื
ม
เจ้าของสวนเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าเขาไม่ได้เปิดหน้าให้ทำเหมืองแต่
เออ
ค่ะ
ว่าเอามาปลูกทุเรียนแทน
อ๋อ
โอ้โ
นั่น
เรา
ฮ
แหละค่ะ
ก็เลยมีทุเรียนสายพันธุ์โบราณอร่อยๆแบบนี้ทาน
ใช่แล้วต้นเนี้ย 50กว่าปีแล้วด้วยคือต้นใหญ่มากฟอร์มสวยมาก
ค่ะ
แสดงว่ากว่าจะได้แบบนี้มานี่ยากนะครับต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือข้อเสียของทุเรียนพันธุ์โบราณก็คือมันไม่สามารถกำหนดได้ว่าปีหนึ่งอะต้นนี้จะได้กี่ลูก
อ๋อ
เออ
มันต้องตามเขาเลยอะ
มีข้อจำกัดดังนั้นต้องรีบสั่งเพราะว่าเรามี่เสิร์ฟเนาะ
มีข้อจำกัด ใช ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะถัดมาสายพันธุ์สุดท้ายที่นำมาในวันนี้
อากำปั่นขาวถ้าคนไม่เคยเห็นทุเรียนพันธุ์นี้จะแบบเธอทุเรียนอะไรทุเรียนอ่อนหรือเปล่า
ใช
นั่นสิ
อะไรเนื้ออะไรมาขายฉันทำไมสีซีดแบบนี้
่ อืม
จริงๆกำปั่นขาวคือสีนี้ค่ะขาวครีม
เป็นสีนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นทุเรียนที่ถ้าคนที่ไม่ค่อยทานทุเรียนมาก่อนเลยเนี่ยหรือว่าไม่ชอบกลิ่นน่ะเหมาะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า
อ๋อ
รสชาติเขาจะมันนำ
อ๋
แล้วก็มีความหวาน
อืม
อ
ตามคือถ้าเทียบกับหมอนทองเนี่ยเขาจะมันกว่าแ
มัน
ค่ะ
ต่หวานเนี่ยมีความใกล้เคียงบางครั้งก็อาจจะหวานน้อยลงนิด
กว่า
อ๋อ
หนึ่งแต่ว่ากลิ่นเบามาก นั่นแหละค่ะ
แล้วคนที่ concern เรื่องของแบบว่าผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าคนที่มองว่าเฮ้ยถ้ากินไปเยอะๆจะเป็นอะไรไหมทุเรียนกำปั่นขาวนี่เหมาะสมไหมครับ
พันธุ์ขาวนี้จะเหมาะสมนะคะเพราะว่าหวานน้อยแต่ก็อย่า
หวานน้อยหน่อย อา
อืม
ทานเยอะก็คือถ้าคุณเป็นเบาหวานเนาะก็ทานแค่แบบ
ครับพอดีเนาะ
ทานพอดีตามที่คุณหมอแนะนำจะ
อ
อ๋
ชัวร์กว่าแต่
ืม
อ
ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แนะนำคนสูงอายุก็เหมาะเพราะว่ากลิ่นก็คือไม่แรงมากกำมะถันไม่เยอะ
อา
นั่นแหละค่ะ
วันนี้
อันนี้
แล้วก็
ถือว่าเป็น
คือ
รสชาติดี
สายพันธุ์โบราณทั้งหมด
ทุเรียนโบราณแต่
ใช่ค่ะ
อยากรู้เลย
เห็นบอกว่าแปรรูปไปด้วย
อืมมีแปรรูปมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแปรรูปออกมาก็มีเป็นทุเรียนกวนด้วยค่ะอันนี้เรา
อืม
อืม
ตั้งชื่อว่าเบญจทรัพย์ก็คือการนำทุเรียนกวนไอ้ทุเรียนพันธุ์โบราณ5สายพันธุ์เนี่ยมา
เนาะ
ครับ
รวมอยู่นั้นรสชาติหวานน้อย
อืม
แล้วก็จะมีความมันมากกว่าค่ะโดยสายพันธุ์ที่ใส่ไปนะคะก็จะมีนกหยิบค่ะ
อืม
คำว่าหยิบเงินหยิบทอง
อืม หยิบเงินหยิบทอง
กำปั่นขาวก็เงินเป็นกำปั่นมาเขียวตำลึงก็คือเหมือนตำลึงเงินที่เป็นก้อนๆเข้ามาใช่งอกเงยนะคะก้านยาวก็คือธุรกิจยืนยาวแต่กิ่งก้านสาขาค่ะแล้วก็พวงมณีก็แพนโบราณเนาะก็คือจะแบบเหมือนมณีเป็นพวงมณีเยอะแยะ
นี่ เยอะ งอกเงยอะ ครับ นี่เป็นพวง
แสดงว่าเป็นแบบชื่อด
ใช่
ๆมี
ี
ชื่อดีชื่อมงคลทั้ง5สายพันธุ์ทานยังไงก็เฮงอะ
ความหมายทั้งหมด อย่างนี้ครับคุณกิฟต์ ยังไงก็เฮงใช่ไหมคุณกิฟต์เนี่ยผมถามราคาหน่อยคุณผู้ชมอยากรู้มากเลยตอนนี้
พี่
อืม
สายพันธุ์ทุเรียนที่นำมาเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นทุเรียนพร้อมทานนะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,390
ค่ะ
ต่อกิโลเนื้อซึ่งไม่แพงเพราะว่าคุณไม่ต้องแกะคือหรือว่าทุเรียนอะเปลือกมันหนาเนาะแกะยาก
โอ้ แกะยากนะ
อืม
ด้วยทุเรียนพันธุ์โบราณแต่ว่าอันนี้คือใส่เห็นไหมคะเ
อืม
เป็
ป็น1
ครับ
นกล่องมาเลย
กิโลเนื้อมาให้ใส่กล่องแกะ
อา
เออ
ทานได้เลยแล้วก็ขนส่งโดยห้องเย็นค่ะ
แต่ทีนี้หลายคนบอกโอ้อยากทานพันธุ์นู้นพันธุ์นี้อยากลองหลายอย่างจังเลยทำยังไงดี
วันนี้สำหรับรายการแซ่บพาซ่า
ครับ
กิฟมีเป็นกล่องสุ่มให้ค่ะเป็นกล่องสุ่มหลายสายพันธุ์ในกล่องเดียวกันให้
อุ้ย
อ้อ
กำลังเป็นที่นิยม
ได้ไปลองทานใช่จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยที่ทานอยู่สายพันธุ์อะไร
อา
สุ่มไปให้คุณ
อ้อ
นั่นนะคะก็จะแบบว่าราคาปกติที่เราขายกันก็คือ 1,599 บาท
ถือว่าเป็นราคามาตรฐานเลย
ค่ะ
ใช่ก็คือจะมีประมาณ 4-6 ภูแล้วแต่คือถ้าไปเจอเขียวตำลึงภูใหญ่หน่อยน้ำหนักภูอื่นมันก็จะต้องเฉลี่ยกันเนาะใช่
ค่ะ เฉลี่ยกันไปแต่กล่องหนึ่ง 1กิโลแน่นอน
1 กิโลแน่นอนเกินนิดๆด้วยบางทีกิโลขีดหนึ่งให้
อืมอา
แต่วันนี้มาทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นแน่นอน
มันเป๊ะปังให้ได้ แน่นอนต้องมีโปรโมชั่น วันนี้เลยสำหรับรายการแซ่บพาซ่าค่ะ100กล่องกล่องละ 1,000 บาท
เท่านั้น
ลดไป599เลย
โอ๊ย
นี่โอ้โห ยอมตัด
ยอมตัดเลยคือแบบว่าเพื่อแฟนๆรายการแซ่บพาซ่าเลยค่ะ
100 สิทธิ์ราคากล่องสุ่มกล่องละ 1,000 บาท
ใช่เราจะมีทีมงานรับออเดอร์ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าถ้าโทรไม่ติดแล้วไม่ต้องโทรซ้ำยิงไม่ต้องนะ เขาจะรันคนที่แบบว่าไม่ได้รับโทรกลับให้หมด
อ
โอ
ทีมงานโทรกลับให้
า
้
หมดทุกสาย
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมอยากได้กล่องสุ่มนะคะกล่องละ
ใช่ค่ะ
1,000 มีแค่100กล่องเท่านั้นโทรตามหน้าเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
นี่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณกิฟต์มาก
ขอบคุณมากเลยค่
ค่ะขอบคุณค่
ๆทุเรียนสายพันธุ์โบราณหา
ะ
ะ
ทานยากแบบนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยครับส่วนช่วงหน้าครับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมมารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บวันนี้ค่ะ จากร้านมุมพอดีผลิตภัณฑ์จากกระวานค่ะ
อื
ที่เห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ
ม
เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกกระวานจันทร์
โอ้ค่ะ
เป็นสมุนไพรขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีเขาบอกว่าถ้ามาจากจันทบุรีเนี่ยคือมีคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ
อื ม อื ม
และจะบอกว่า คุณประโยชน์ของลูกกระวานเนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของการขับลมใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อต้องทานเนี่ยคือดีงามมากดูนะคะ
ค่ะ อืม อืม
มีเป็นกาแฟ
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็นน้ำมันเป็นยาเหลืองเป็นน้ำมันเหลืองกระวานนะคะนี่แล้วก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนแบบเอาไว้ดมสูดดมเนี่ยก็จะช่วยทำให้การหายใจเราดีขึ้น
เหมือนน้ำมันไหม อาค่ะ สูดดม ค่ะ อา
อย่างเราใส่แมสแบบเนี้ย
ค่ะ
ควรจะมีติดไว้ในกระเป๋า
เนาะเอามาทาตรงแมสนิดหนึ่ง
เอามาทาได้เลยก็จะรู้สึกแบบสดชื่นมากยิ่งขึ้น
อา
นอกจากนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีนี่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แปรรูปอันนี้จะเป็นกาแฟทุเรียนกระวาน
อืมใส่ทุเรียนไปด้วย
ใส่ทุเรียนไปด้วย เขาบอกว่าดื่มเข้าไปปุ๊บเป็นรสชาติของทุเรียนก่อน
ว้าว
หลังจากนั้นก็จะมีกาแฟอ่อนๆอันนี้ก็คือให้แช่ตู้เย็นทานนะ
อา อา ค่ะ
โอ้โห สดชื่นอร่อย
อืม
ใครชอบทุเรียนห้ามพลาดหรือจะเป็นกาแฟกระวานนี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้ก็คือสามารถเอามาทานตอนเช้า
อืม ค่ะ
ชงได้เลยง่ายๆ หรือจะเป็นชาก็ได้ค่ะ อันนี้เหมาะแบบทานตอนกลางคืน ก่อนนอนก็ได้
อืม
ก็จะทำให้เราแบบว่า
หลับสบายอืม
หลับสบายนะคะ นี่กระวานนะคะทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีเป็นสบู่ชากระวานอยู่ด้านหน้านะคะ
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์เยอะเลยเนาะ
เป็นผลิตภัณฑ์เยอะเลยก็มีทั้งแบบโฟมล้างหน้าสบู่ครีมที่ทำจากกระวานทั้งหมดแล้วจะบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นดีๆปกติราคาก็ไม่แพงอยู่แล้วเริ่มต้นที่65
ค่ะ อืม
บาทเท่านั้นแหละแต่ละอย่างเห็นไหมแต่วันนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะก็คือถ้าสั่งซื้อวันนี้แล้วบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าก็คือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์สนใจ้โทรค่ะ
อืม โอ
085-856-4694 ค่ะ
ค่ะ
ไปร้านต่อไป ของกินบ้างเนาะกำลังหิวพอดีเลยค่ะจากร้านครัวหอมมันป
จ้ะ อื
ู
ม
นี่จุดเด่นเลยต้องบอกว่าปูที่เขาใช้เป็นปูนาฟาร์มสดสะอาดไม่มีสารกันบูดเลยทุกอย่างที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นสินค้าแปรรูปตรงนี้อันนี้ต้องมีติดบ้าน
อืม ค่ะ อืม
ใครที่แบบว่าชอบกินพวกน้ำพริกกินกับข้าวแนะนำซื้อไปเพราะว่าเขาบอกไม่มีสารกันบูดเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดแกะแล้วปุ๊บใส่ตู้เย็นคืออยู่ได้1 เดือน
อื ม อาอยู่นาน
มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะมีน้ำพริกมันปูนาอันนี้จะขายดีที่สุดหรือจะเป็นน้ำพริกแมงดามันปู
อืม ค่ะ อื
น้ำพริกสวรรค์ปูปลา
ม
น้ำพริกเผาปูนาย่างนี่หรือจะเป็นเมนูด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยำปูดองน้ำปลาเนาะเป็นน้ำยำสูตรเด็ดมะนาวเนี่ยแท้
โอ๊ยน่ากิน อื้อฮือ
1,000,000% เลย
เห็นแล้วแซ่บมาก
นี่นะคะครบรสปูสดไม่คาวด้วยหรือจะเป็นปูนากรอบ3รสก็มีค่ะ
อืม
ข้าวหน้าราดมันปู
โอ้โฮ
น่าทานมากๆเห็นไหมอันนี้ก็คือเราต้องสั่งทานที่ร้านคือจะไปที่ร้านก็ได้หรือจะสั่งเป็น
เนาะ
Delivery ก็ได้แต่ถ้าเป็นอันนี้คือสั่งได้เลย
ค่ะ เอามาทานที่บ้านได้
เอาไปทานที่บ้านใช่ค่ะนี่ข้าวละ
มันปู
มันปู
โอ้โฮ
แล้วมีน้ำจิ้มให้ด้วยเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นผงโรยข้าว
นี่เอาไปทานโรยกับข้าวที่บ้านก็อร่อยแล้ว
หรือจะเป็นข้าวต้มก็ได้นะคะหรือจะใส่ในสลัดก็ได้ค่ะก็จะเผ็ดหน่อยๆใครสนใจวันนี้นะคะบอกเลยว่าโปรจัดส่งฟรีอีกแล้วค่ะโทรมาเลยค่ะ 098-484-9944 ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแพมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาครับในช่วงแจกของรางวัลนะครับนี่โอ้โห รายชื่อยังไม่เยอะนะยังไงรีบส่งเข้ามานะครับ
ส่งมาค่ะส่งมาเยอะๆเลยยังมีตู้แบบพื้นที่ว่างพอรับ
นี่ อีกเยอะมากวันนี้ครับผู้โชคดีครับพี่ฝน
ค่ะ เป็นคุณณัฐวุฒิเมืองทรัพย์ค่ะ
นี่ขึ้นเดือนพฤษภาแบบนี้นะครับอย่างที่บอกนะว่าเราทำการรีรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับยังไงก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับโดยการที่นี่ฮะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณเนาะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งวันนี้เป็นของรางวัลที่น่าสนใจมากๆอะไรพี่ฝน
หือ หอมกลิ่นทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียนอยู่ข้างหน้าไงหอมมาก
นี่ทีมงานก็เข้าใจนะเอามาตั้งคนที่ชอบทุเรียนมากๆแบบนี้
รับสายแล้ว
รับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม
สวัสดีพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพครับ
โอ
กรุงเทพส่งชื่อมาในรายการแซ่บพาซ่าใช่ไหมคะ
้
ใช่ครับ
ถ้าส่งมาแบบนี้วันนี้โทรมาแจกรางวัลวันนี้รับไปเลยค่ะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ค้รับ
อันนี้คุณภรรยาส่งมาให้ใช่ไหมครับหรือส่งเองครับ
ส่งเองครับส่งเอง
นี่ส่งเองด้วยส่งมากี่ครั้งแล้วครับ
ก็ส่งทุกเดือนอยู่นะครับ
ทุกเดือนโอ้แสดงว่าตอนนี้
โอ้โห
ได้รับเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จและได้รับของรางวัลไปเรียบร้อยยินดีด้วยนะคะ
ใช่
ครับครับ
เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะพี่
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ครับส
ะ
ครับ
วัสดีครับ
นี่เห็นไหมฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะครับอ่ะพอจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามละครนะครับเล่บรรพกาลและละครเย็นครับระเริงชน
ค่ะแล้วตอนค่ำดูกันต่อนะคะกับปมเสน่หาค่ะ
ดูกันยาวๆไปนะครับดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า